ครับ
อันนี้คืออะไรครับคุณอาที่กรอกไว้ดิขี้
ขี้วัวครับ
วัวโอ้โหเยอะจังเลย
ครับเยอะ
เอาไปใส่อะไรบ้างครับนี่
เอา แจก พี่น้องเขาปลูกผักเขาไม่ได้เลี้ยงวัวก็ปลูกผักก็ให้เขาไปใส่ผัก
อืม
ป้าพวกอะไร
จิตใจทำด้วยอะไรครับนี่ฮะจิตใจทำด้วยอะไรครับคุณอา
ครับ เพราะว่าไอ้ผมกรอกไว้นี่ตอน พูดจริงเนาะ
เออ
ตอนเราทำนา คือว่าใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่ขึ้นแล้ว
อืม
เพราะข้าวมันแดง
ครับผม
เพลี้ยมันเข้า
ครับ
เราไปหว่านเหมือนปุ๋ยธรรมดาเลย
นี่นะ
ครับ
ไอ้ขี้วัวเรานะ
ขี้วัวเรา
ไปหว่านในตรงที่มันแดงๆนะเป็นยังไงครับทีนี้
ครับ ทีนี้มันเขียวขึ้นไม่รู้แดงเลย จนมันออกรวงเลย
เฮ้ยเขาหาวิธีแก้กันจนนะ
ครับ
ของคุณอานี่ไอ้แดงๆเหมือนในข่าวเลยใช่ไหม
ครับ
ที่มันเหมือนจะแห้งตายใช่ไหม
ครับ
คุณอาหว่านเหมือนปุ๋ยเคมีเลย
ครับเอาใส่
เอา
เอาไปใส่ไอ เอาใส่ถังแล้วก็พายแล้วก็
พ่นเลย
พ่นเลยโรยเหมือนกับปุ๋ย
โอ้
ไอ
เคมีแต่ว่าเป็นปุ๋ยขี้วัว
เคมี ครับ
ข้าวก็สวยขึ้นมาทันทีเลย
ไม่ถึงอาทิตย์หรอกมันขึ้นก่อนแล้ว
โอ้ดีมากเลยครับคุณอา
สวยสวย
แสดงว่าไอ้ที่เป็นโรคนี่น่าจะขาดสารอาหารนะผมว่านะ
ครับ ครับซึ่งนี่มันสงสัย น้ำมันเยอะ
อืม
ราคามันไม่ขึ้นเนาะ
ครับผม
มันก็แพ้ของเยอะแล้ว
อืม ครับผม
พวกนี่ก็เอาไปหว่านเลย ดีที่สุดเลยแหละนี่
ขี้วัวนะ
ครับ
ปุ๋ยชั้นดีเลยนะ <laughs> ผมว่านะไม่ต้องลงทุนเลยนะ
ผม คนอื่นเขามาเห็นเขาว่าอ้าวข้าววันนั้นแดงทำไมเขียว เราว่าเอ้าเราก็ใส่เราใส่ปุ๋ย เอาใส่ปุ๋ยกาอะไร ผมว่าใส่ปุ๋ยกาหัวอัว เออใส่ปุ๋ยกาหัวอัวแล้วไม่ได้ซื้อด้วย <laughs> ผมว่างั้น
เอาพูดต่อครับเออ
แล้วก็เขาก็อยากรู้เนาะเอา
อืม
เราเลี้ยงวัวไว้ทำไมก็นั่นแหละปุ๋ยกาหัววัวผมว่างั้น
ปุ๋ยตราหัววัวเลยนะ
ครับ ที่ไหนแดงเอาไปใส่เลยผมบอกชาวบ้านเขา
เออ
เขาว่าโอ้ชาวบ้านเขาว่าโอ้ดี <laughs> ดีไม่ต้องซื้อด้วย
เออครับผมอ๋อ
<laughs> ผมกรอกไว้เยอะอยู่นี่200-300 ถุงมั้ง
นี่นะครับคุณอา
อยู่นู้นก็มีอยู่
โอ้อยู่ทุ่งบุมเลยนะ
ครับแต่ข้ออ้วผมมันผง
เป็นผง
ครับมันขี้มันผง
คุณอาครับตอนที่ข้าวแดงนี่ เคยลองวิธีอื่นก่อนไหมก่อนที่ใช้ขี้วัวเนี่ย
โอ้ยทั้งฉีดทั้งอะไรล่ะ
เอาเริ่มต้นนี่เห็นข้าวแดงนี่คิดว่าเป็นอะไร เพลี้ย
ผมว่าเพี้ยเข้า
คุณอาแก้ไขยังไงบ้างตอนนั้น
แก้ไขเอายาไปฉีดไม่หาย
อืม
เห็นแต่ขี้วัวนี่แหละวะ มันมีน้ำด้วยเอาขี้วัวไปหว่าน
อืม
มันก็ไม่ถึงอาทิตย์มันขึ้นเลย
ครับผม
<laughs> ขึ้นสวย
ขึ้นสวยนะ
ขึ้นจนออกเลยทีนี้
จนออกรวงเลย
ครับ
คือเราใช้ยาฆ่าเพลี้ยก็ใช้แล้ว
ครับถ้าผมพูดเรื่องจริงๆเนาะมัน
อ่า
ว่าใส่ปีเดียวมันจะได้5-6 ปีนะ
ขี้วัวเนี่ยโอ
ขี้วัวมันจะสวยตลอดเล้ยถ้ามีน้ำอ่ะ
ครับผม อืม ตอนที่เราทำเสร็จแล้วนี่เราบอกคนแถวนี้มีใครทำตามบ้างไหม
เขาก็มีอยู่ครับญาติพี่น้องเขาก็ทำได้ผลเหมือนกัน
ได้ผลไหม อ๋อ
บางคนเขาก็ว่าโอ้ยซื้อเครื่องบ่เอามาอัดเป็นเม็ดเอาไปหว่านง่าย
<laughs> อ๋อจะต่อยอดเลยใช่ไหม
ครับ
จะซื้อเครื่องอัดเม็ดแล้วนะเอาขี้วัวมาอัดเป็นเม็ดแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็ไปใช้งานได้นะ
ครับ ครับครับพี่น้องเขาว่างั้นนะ
อ๋อ ครับผม ผมว่าดีนะคุณอานะ
ดี
ถ้าพี่น้องชาวบ้านเราทำได้แบบนี้นะ
ต้นทุน ต้นทุนเราน้อย
ครับผม